สวัสดีครับท่านผู้ชมผมต่อศักดิ์ครับในส่วนของวันนี้นะครับก็ต้องบอกว่าเรายังอยู่กันที่เขาบางแกลกนะครับพาท่านผู้ชมมาดูที่ดินวิวภูเขานะฮะแล้วก็ต้องบอกว่าใครที่กำลังมองหาที่ดินวิวเขาสวยนะครับถ้าได้เดินทางมาที่ตำบลเขาบางแกลกเนี่ยผมก็มีที่ดินที่จะนำเสนอแล้วก็พาท่านผู้ชมดูมากมายหลายแปลงนะครับกับพื้นที่โซนนี้เช่นกันครับในวันนี้นะครับผมก็ยัง อยู่ที่ตำบลเขาบางแกกนะครับซึ่งผมได้พาท่านผู้ชมออกมาดูที่ดินก็ยังเป็นโฉนดครุฑแดงอีกเช่นเคยนะครับแล้วก็มีเนื้อที่ สิบสี่ ไร่ สาม งาน เจ็ดสิบหก ตารางวาครับเสนอขายนะครับในราคาไร่ละ สามแสนห้าหมื่น บาทที่ดินแปลงนี้นะครับตั้งอยู่ที่อำเภอหนองฉางจังหวัดอุทัยธานีนะครับซึ่งวิวภูเขาที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ทางด้านหลังของผมนะครับก็จะเป็นวิวเขาชาวบ้านก็จะเรียกกันว่าเขาดงยางครับตรงนี้ก็มีหนึ่งแปลงสองแปลงสามแปลงประมาณ สี่ห้า แปลงนะครับที่พาท่านผู้ชมได้ดูแล้วก็เป็นวิวเขาสวยแบบนี้นะครับแล้วก็เป็นโฉนดครุฑแดงอย่างที่ดินแปลงนี้นะครับความโดดเด่นแล้วก็พิเศษเนี่ยนอกจากวิวภูเขาเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของถนนลาดยางครับแล้วก็มองเห็นวิวเขาปลาร้าวิวเขาหุปตะแล้วก็เห็นวิวแนวเขาของเขาบางแกกเช่นกันนะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมขึ้นไปชมภาพมุมสูงก่อนที่ท่านผู้ชมจะไปชมนะครับเราก็เน้นย้ำนะครับว่าการรีวิวของพวกเรานะฮะเส้นสีแดงเนี่ยจะเป็นในส่วนของแนวขอบเขตที่ดินนะครับแล้วก็เส้นสีเหลืองเนี่ยจะเป็นในส่วนของทางสาธารณะอย่างที่ดินแปลงนี้นะครับด้านหน้าเนี่ยจะเป็นถนนลาดยางก็จะเป็นเส้นสีเหลืองยาวไปนะครับไปทางด้าน ขวามือของผมนะครับตรงนี้ก็เป็นทางสาธารณะเช่นกันเอาละครับท่านผู้ชมเราไปชมภาพมุมสูงในส่วนของแนวขอบเขตที่ดินแปลงนี้กันครับ ท่านผู้ชมครับสำหรับที่ดินแปลงนี้นะครับก็จะมีลักษณะขอบเขตเป็นไปตามภาพมุมสูงและภาพประกอบนะครับก็ต้องบอกว่าในส่วนของตอนนี้นะฮะผมก็ยืนอยู่บนถนนลาดยางนะครับก็จะเป็นเส้นเฉลิมพระเกียรติอุทัยธานีนะครับ สี่ศูนย์เก้าหนึ่งสาม นะครับก็จะเป็นถนนลาดยางบริเวณทางด้านหน้าแปลงที่ดิน จะหันหน้านะครับไปทางด้านของทิศตะวันตกนะครับก็ต้องบอกว่าติดสาธารณะด้วยกันทั้งหมดสองด้านนะครับก็จะมีในส่วนของทางด้านของทิศใต้นะฮะหนึ่งร้อยสามสิบเมตรนะครับแต่ที่เป็นถนนลาดยางในเจ็ดสิบเมตร เนี่ยนะก็จะเป็นถนนลาดยางสามารถวิ่งอ, ออกไปตัวเขาปลาร้าไปหุบป่าตาดไปสวิตเซอร์แลนด์เมืองไทยได้นะครับจากบริเวณตรงนี้ ทางด้านนี้นะครับก็จะมีในส่วนของเสาหลักนะครับที่อยู่ทางด้านทิศเหนือก็จะมีลักษณะเป็นแนวตรงเข้าไปเนี่ยนะฮะตลอดแนวความยาวทางด้านทิศเหนือนะครับจะอยู่ที่สองร้อยยี่สิบเมตรแล้วก็ส่วนเดี๋ยวขออนุญาตครับ ส่วนทางด้านท้ายแปลงที่ดินนะครับเราก็จะเห็นในส่วนของวิวภูเขานะครับ วิวเขาลูกนี้นะครับชาวบ้านเนี่ยเขาเรียกว่าเขาดงยางนะฮะก็จะมีลักษณะเป็นเหมือน background ที่อยู่ทางด้านหลังนะครับแล้วก็มองเห็นเขาทั้งลูกแล้วก็มีลักษณะเป็นเขาหินเขาทรงสูงเขาลูกใหญ่ ตลอดแนวนะครับที่อยู่ทางด้านทิศตะวันตกจะอยู่ที่สองร้อยสี่สิบเมตร ตามสภาพของแปลงพื้นที่นะครับจะมีลักษณะเป็นเนินสูงขึ้นมาทางด้านถนนนะครับมีลักษณะเป็นแนว เป็นแนวเป็นเนินขึ้นมานะฮะก็เป็นที่ดินที่เหมาะที่จะปลูกบ้านพักตากอากาศก็ได้ครับหรือว่าจะทำสวนเกษตรก็ดีนะฮะหรือว่าจะทำสวนผลไม้ก็ได้ขุดโคกหนองนาก็ได้นะครับสามารถตอกบ่อบาดาลได้นะครับพื้นที่ใกล้เคียงกันเนี่ยเมื่อกี้ผมได้สอบถามจากชาวบ้านนะครับเขาก็บอกว่าเขาก็ทำเกษตรทำข้าวโพดนะครับแปลงถัดไปเนี่ยแล้วก็ตอกบาตอกบ่อบาดาลครับแล้วก็ดึงน้ำเข้ามาในในส่วนของไร่ข้าวโพดของเขาในตอนนี้นะฮะ ที่ดินนะครับจะห่างจากสวิตเซอร์แลนด์เมืองไทยนะครับจะอยู่ที่ห้ากิโลเมตรนะครับหรือว่าจะห่างที่อำเภอหนองฉางนะครับโดยประมาณยี่สิบห้ากิโล เนี่ยนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูแนวทางด้านทิศใต้นะครับที่เป็น มีลักษณะเป็น ต้นไม้นะครับ ตลอดแนวความยาวนะท่านผู้ชมนะในเอกสารสิทธิ์เนี่ยขึ้นเป็นทางสาธารณะนะครับตลอดแนวเนี่ยจะอยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบเมตรนะครับแต่ตามภาพเนี่ยไม่ได้เป็นทางสาธารณะแต่กันไว้นะครับเป็นสาธารณประโยชน์นะฮะ อันนี้ก็อธิบายให้ท่านผู้ชมได้เข้าใจอย่างชัดเจนนะครับ ห่างจากตัวเมืองนะครับจังหวัดอุทัยธานีนะครับจะอยู่ที่สี่สิบห้ากิโลเมตรหรือว่าถ้าท่านผู้ชมนะครับสนใจแล้วก็เดินทางมาเยี่ยมชมที่ดินนะครับก็โดยประมาณสองร้อยสี่สิบกิโล อย่างที่ผมได้บอกไว้ตั้งแต่ตอนเปิดตัวนะครับว่าพื้นที่โซนนี้นะครับผมมีที่ดินนะที่อยู่ใกล้กันเนี่ยประมาณ สี่ถึงห้า แปลงนะครับถ้าท่านผู้ชมมาเนี่ยก็สามารถที่จะพาไปดูได้นะครับแล้วก็ใช้เวลาไม่เยอะนะฮะ อย่างที่ผมบอกนะครับว่าเวลาที่ภาพเนี่ยนะฮะ มันไปอยู่ในวิดีโอนะครับจะเป็นเขาลูกเล็กนะครับแต่เวลาที่เรามายืนอยู่ในสถานที่จริงเนี่ยต้องบอกว่าเป็นเขาลูกใหญ่นะครับแล้วก็วิวเขาสวยเรามาดูทางด้านนี้นะครับ ทางด้านนี้นะครับที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ในตอนนี้นะครับก็จะเป็นนี่แหละสถานที่ท่องเที่ยวนะครับเป็นหุบป่าตาดนะครับหรือว่าเขาปลาล้าทางด้านในก็เป็นสวิตเซอร์แลนด์เมืองไทยนั่นเองนะครับซึ่งจะห่างจากแปลงที่ดินเนี่ยโดยประมาณห้ากิโลเมตรเท่านั้นนะครับ ที่ดินเป็นโฉนดครุฑแดงนะครับสามารถที่จะทำรีสอร์ทนะครับหรือว่าจะทำบ้านพักตากอากาศเป็นพื้นที่จัดสรรนะครับหรือว่าใครที่ กำลังมองหาที่ดินจังหวัดอุทัยธานีนะครับแล้วก็เป็นที่ดินวิวเขานะครับก็สามารถที่จะมาเยี่ยมมาชมได้มาไม่ซื้อไม่ว่านะครับมาทำความรู้จักกันไว้ผมนะครับต่อศักดิ์นะพยายามนะครับที่จะใส่รายละเอียดให้ได้มากที่สุดนะครับเพื่อให้เกิดประโยชน์กับท่านผู้ชมเป็นอย่างมากนะครับในส่วนของรายละเอียดเนี่ยแต่บางทีอาจจะถ่ายทอดมาไม่หมดนะครับผมก็จะใช้ภาพมุมสูงนะครับเพื่อประกอบการรีวิว ท่านผู้ชมครับถ้าซื้อแล้วนะครับเราก็มีบริการหลังการขายนะครับไม่ว่าจะขุดสระครับถมดินหรือว่าต้องการแมคโครนะฮะเรามีบริการราคาไม่แพงนะครับติดต่อสอบถามตามเบอร์โทรที่ขึ้นอยู่ทางด้านล่างนะครับในส่วนของวันนี้ผมต่อศักดิ์คงต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนเอาไว้พบกัน อี พี หน้าครับ สวัสดีครับ